จ้ะ ในธรรมะยุคใหม่ ยุคของพระศรีอริยเมตไตรเนาะจ้ะ เพิ่นจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์นี่ เพิ่นเอิ้นว่าพระนารายณ์อวตาร พระนารายณ์อวตารก็คือมีครูบาอาจารย์เฮาเนี่ยได้เกิดการบรรลุธรรม เมื่อเพิ่นบรรลุธรรมแล้ว เพิ่นก็ได้นำเอาคำสอนนี่มาชี้บอกมวลมนุษย์ทั้งหลาย ให้มนุษย์ได้ปฏิบัติตนได้ถูกต้อง เพื่อให้มนุษย์นี่ได้พ้นโทษพ้นทุกข์ เนื่องจากว่าเฮาบ่ฮู้ทางไปทางมา เมื่อเฮาเจอทางตันแล้ว เฮาก็มีตั้งแต่การทะเลาะเบาะแว้งรบราฆ่ารันฟันแทงกัน บ่ฮู้ว่าจะออกจากปัญหาได้จั่งใด ซึ่งสิ่งที่เฮาถือปฏิบัติกันอยู่ในปัจจุบันนี้นั้น เป็นเรื่องของการผูกกรรม เป็นเรื่องของการจองกรรมจองเวรซึ่งกันและกัน แม้กระทั่งว่าเป็นเรื่องของที่เฮาว่าเป็นศาสนา แต่เฮานั่นพากันไปยึดวัตถุไปสร้างวัตถุขึ้นมา ว่าเป็นศาสนา ว่าจะเจริญรุ่งเรืองศิวิไลซ์สร้างบ้านแปลงเมืองให้มันศิวิไลซ์อันแท้จริงแล้วนั่นเฮาเดินผิดเส้นทาง เพราะการสร้างวัตถุนั่นบ่แม่นหนทางแห่งทางเดินไปสู่ยุคศิวิไลซ์ไปสู่เมืองศิวิไลซ์ไปสู่บ้านเมืองที่ศิวิไลซ์สวยสดงดงาม ไม่ใช่นะ ทางศิวิไลซ์ที่เฮาต้องการไป ที่เฮาเอ่ย ที่เฮากล่าวกันทุกหน่วยงานทุกองค์กร ทุกเชื้อชาติทุกศาสนา จะเน้นถึงเรื่องความศิวิไลซ์แต่ว่าแนวทางปฏิบัตินั้น มันไปเดินทางไปสู่ความหายนะ หรือที่เรียกว่าบรรลัย มันจะบรรลัย เพราะว่าเป็นเรื่องของการผูกกรรมผูกเวรจองกรรมจองเวรกัน ให้เฮาไปถือวัตถุนั่นล่ะ การให้เฮาไปถือวัตถุไปกราบวัตถุไปไหว้วัตถุ ไปไหว้วิญญาณภูตผีปีศาจต่างๆ เจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างๆนั้น นั่นเป็นเรื่องของความหายนะบ่แม่นเรื่องของความศิวิไลซ์เพราะว่าเรื่องมันเป็นเรื่องของโลก เฮาไปยึดโลก เฮาไปหอบโลก กอบโกยโลก มันเป็นเรื่องของโลกแม้กระทั่งเรื่องวัตถุ จริงๆแล้ววัตถุนั้นธรรมชาติให้เฮามีไว้เพื่อเพียงอาศัยสร้างบ้านเรือนเฮ็ดที่อยู่อาศัยเพื่อป้องกันหลบแดดหลบฝน ป้องกันพิษภัยอันตรายจากสัตว์ร้ายต่างๆ เท่านั้น บ่แม่นว่าเฮาจะต้องจำเป็นหยัง ที่เฮาจะต้องสร้างวัตถุขึ้นมามากมายมหาศาล ทุ่มเทเงินทองไปมหาศาลว่าจะได้ไปสวรรค์นิพพาน เพราะว่าขนาดร่างกายของเฮานี่เฮาก็ไปสวรรค์นิพพานบ่ได้แล้ว เพราะว่าเฮายึดร่างกายมันก็เป็นการยึดโลกแล้ว ติดโลกแล้ว เฮาจะติดโลกทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เฮากลับไปเอาวัตถุนี่มายึดเหนี่ยวจิตใจอีก กายสังขารนี่ก็ยึดแล้ว ปั้นวัตถุปั้นนั่นปั้นนี่ขึ้นมา ปั้นรูปนี่ก็ว่าเป็นรูปพระอิศวร รูปนี่ก็พระนารายณ์ รูปนี่ก็พญาครุฑ รูปนี่ก็พญานาค รูปนี่ก็พระพุทธรูป ปั้นขึ้นมาตั้งชื่อขึ้นมาจริงๆแล้วก็คือรูปปั้นนั่นล่ะ แม้นเฮาสิตั้งชื่อเป็นรูปพระพุทธเจ้า เป็นรูปพระอิศวร เป็นรูปพระนารายณ์ เป็นรูปเจ้าแม่นั่นเจ้าแม่นี่ เจ้าพ่อนั่นเจ้าพ่อนี่ พระราชาองค์นั่นพระราชาองค์นี่ก็สร้าง ก็บ่มีความหมายหยัง เพราะว่ามันเป็นเรื่องของวัตถุ เฮาสิสมมุติชื่อว่าเป็นหยังก็สร้าง ก็เป็นเรื่องของวัตถุ เฮาสิปั้นรูปหน้าตาแบบนี้ เฮาสิว่าเป็นพญาตาก หน้าตาแบบนี้เป็นพญาตาก หน้าตาแบบนี้เป็นพระอิศวร หน้าตาแบบนี้เป็น เฮาปั้น เฮาปรุง เฮาแต่งขึ้นมาเอง คิดเอง ทำเอง เออเอง ธรรมดา ธรรมดา ธรรมชาติแบบนั้นอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องของงานปั้น งานปรุง งานแต่ง งานศิลปหัตถกรรมไปซื่อๆ บ่เป็นเรื่องของว่าจะนำพาให้เฮานี่ได้บุญได้กุศล หรือว่าจะช่วยเฮาได้ หรือว่าจะพาเฮาไปสวรรค์ไปนิพพานได้ นั่นบ่แม่น การจะไปสวรรค์ การจะไปนิพพานนั่น เพิ่นสอนเฮาให้เฮารู้จักปลง รู้จักวางโลก ให้เฮาหนีโลก คำว่านิพพานนี่หมายถึงหนีโลก ถ้าเฮาถือธรรมพระนิพพานได้นั่น หมายถึงว่าบ้านเมืองของเฮานั่น จะบ่มีการพาลกัน จะบ่มีการลบเลว ลบรา ฆ่ารันฟันแทง หรือว่าอันธพาล พาลกันไปพาลกันมา ยุ่งเหยิง ต่อสู้รบราฆ่ารันฟันแทงกัน นั่นจะบ่มีเลย ถ้าเฮาถือธรรมะที่ว่าเฮาหนีโลก เฮาหลุดโลก จะบ่มีภัยอันตรายเกิดขึ้นเลย เพราะว่าจั่งใดจั่งใด โลกของเฮาก็บ่แม่นของเฮาซั้นแหล้ว เฮาเกิดอยู่นี่เป็นวิญญาณอยู่ในโลกนี้นั่น เขาบ่ได้ให้เฮาหยัง โลกเขาบ่ได้ให้เฮาหยัง ให้เฮาเกิดแก่เจ็บตาย เกิดแก่เจ็บตาย ทุกข์ทรมาน ฮ้องห่มฮ้องไห้ หัวเราะโกกโกกากากอยู่นั่น มันเป็นเรื่องของโลก เฮาจะทุกข์ เฮาจะทรมานมาก โลกในปัจจุบันนี้นั่น สอนให้เฮาฮู้ว่า โลกนั่นมันบ่น่าอยู่ บ่น่าอาศัย มันเป็นเรื่องที่น่ากลัว โลกมันน่ากลัว อย่างเช่นภัยพิบัติต่างๆ ดินน้ำลมไฟให้โทษเฮา ทำลายเฮา ทำลายเฮาทุกอย่าง เบียดเบียนเฮาทุกอย่าง แล้วก็มนุษย์ก็รบราฆ่ารันฟันแทงกันเกิดต่อการต่อสู้ผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ขึ้นมามีอานุภาพมากมายมหาศาลมาไล่เข่นฆ่ากันเพื่อสิแย่งความเป็นใหญ่แย่งทรัพย์แย่งสมบัติกัน นี่ก็หมายถึงว่า เขาจะลงโทษเฮานั่นล่ะ โลกหรือธรรมชาตินั่นถ้าเฮาปฏิบัติบ่ถูกต้อง เขาก็ย่อมจะลงโทษเฮาได้เพราะว่าหยังเพราะเฮานั่นเป็นทาสของโลก เฮาเกิดมาในโลกเฮาเป็นทาสของเขาถ้าเฮาปฏิบัติบ่ถูกต้อง ตามกฎของเขาอ่ะกฎของโลกคือกฎแห่งกรรมอ่ะ กฎแห่งการกระทำที่บ่ถูกต้องน่ะ หรือทำถูกต้องเขาก็บ่ลงโทษถ้าทำบ่ถูกต้องเขาก็ต้องลงโทษนั่นแหละจึงมีภัยต่างๆเกิดขึ้น เขาก็จะลงโทษเฮาเพราะว่า เฮาเป็นทาสเขา เขาสามารถลงโทษเฮาได้ทุกกรณี บ่ว่าเล็กบ่ว่าน้อยบ่ว่าหลวงบ่ว่าหลายเขาจะลงโทษเฮาได้เบิดโทษหลายเขาก็ลงโทษหลายโทษน้อยเขาก็ลงโทษน้อย เพราะว่าเฮาอยู่ในโลกมันเป็นข้าทาสบริวารของโลก เหมือนเฮาเนี่ยอยู่ในคอกอยู่ในคุกอยู่ในตาราง อยู่ในกรอบอยู่ในระบบอยู่ในระบอบอยู่ในภายใต้อำนาจการปกครองของโลก แม้นจะแยกย่อยออกมาว่าการปกครองของผู้นำประเทศนั่นประเทศนี้ประเทศนี้ประเทศนี้ แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงนั่น คือเฮาตกอยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของโลก ที่เขาปกครองเฮานั่น เขาก็ใส่ทฤษฎีของโลกนั่นล่ะ คือให้เขาก็สร้างข้อขึ้นมาสร้างกฎขึ้นมาของโลกนี่เขาเรียกว่ากฎแห่งกรรม ของแต่ละประเทศเขาก็เอิ้นว่ากฎหมายกฎระเบียบวินัยต่างๆนั่นแหละเอามากักขังเฮาไว้เป็นข้อเป็นหลักเพื่อว่าให้เฮาตกอยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของเขา เขาจะควบคุมเฮาทุกอย่าง โลกก็คือกัน เขาจะควบคุมเฮาทุกอย่างเฮาเลือกเอาเองเฮาอยากเฮ็ดแบบใดเฮาอยากทำดี เฮาก็เลือกเฮ็ดเอาเฮาอยากทำชั่วเฮาก็เลือกเฮ็ดเอาเฮาเลือกแบบนั้นแล้วนั่น เท่ากับว่าเฮาเลือกทำเลือกกระทำ เท่ากับว่าเฮาเรียกบุญหรือเรียกบาปมาให้เจ้าของนั่นเอง มันเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นในโลกปัจจุบันเนี่ยนะเขาจึงแสดงการลงโทษให้เราเห็น เพื่อว่า เราจะได้รู้ ว่าโลกของเรานี่มันน่ากลัวมันบ่เป็นตาอยู่แล้ว มันมีแต่เชื้อโรค โลกของเราจริงๆแล้วเนี่ย แม่นสิบ่เขาสิบ่แสดงให้เรารู้ว่ามีเชื้อโรค ก็เต็มไปด้วยเชื้อโรคเต็มไปด้วยจิตวิญญาณ จิตวิญญาณนั่นแหละคือเชื้อโรค เป็นเชื้อโรคก็คือ โตโลภโกรธหลงนั่น คนที่เกิดอยู่ในโลกได้ก็เพราะว่าเขามีเชื้อโรค มีโลภโกรธมีโลภโกรธโลภโลภโลภหลง อยู่ในโลกนั่นแหละ ซึ่งก็เป็นเรื่องของจิตวิญญาณว่าจะได้เกิดหรือบ่ได้เกิดถ้าเจ้ามีความโลภหลาย เจ้าก็ได้เกิดมาอยู่ในโลกเป็นข้าทาสบริวารของโลกซึ่งโลกเขาก็ต้องการให้เฮาโลภนั่นล่ะ เขาก็โลภ เขาก็ คิดที่จะหาทรัพย์หาสมบัติหานั่นหานี่โลภเขาก็เลยมาดูดเอาทรัพย์กับเฮาหลอกเขาว่าจะได้ไปสวรรค์นิพพานจังซั่นจังซี่จังซี่จังซั่นโดยเขาบ่ได้มีเมตตาสงสารเฮาเลยเด้ นั่นแหละจึงเป็นเรื่องการผูกกรรมผูกเวรกันอยู่ในโลก มันก็เลยได้รับโทษรับภัยในโลกปัจจุบันเพราะว่า สมบัติของโลกมันมีจำกัดเมื่อมีจำกัดแล้วนั่นเมื่อถึงจุดใดจุดหนึ่งที่ว่าทรัพยากรของโลกมันจะหมดไป เพราะว่าเราเอาไปปรุงไปแต่งนั่นแต่งนี่สร้างนั่นสร้างนี่ขึ้นมาหลาย มันก็เบิดไปมันก็ไปกองอ้อเงาะอ้อแงะอยู่หม่องใดหม่องหนึ่ง หม่องหนึ่งรวยรวยเป็นภูเขาเหล่ากอเงินนั่นหม่องหนึ่งก็จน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 ติดดินน่ะ มันก็เลยแบบว่า มันเบิดเมื่อมันเบิดก็เลยได้ลบล่าขาลั่นฟันแทงกันจองกรรมจองเวรกันอยู่ในโลกนี่แหละยุ่งเหยิงยุ่งเหยิงยองกันอยู่ในโลกบ่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือเป็นมนุษย์หรือเทวดาเทพพรหมก็ยองกันอยู่ในโลกนี่ล่ะกูรวยกูจังสั่นกูจังสี่กูดีจังสั่นกูดีจังสี่มึงบ่ดีจังสั่นมึงบ่ดีจังสี่ มึงทุกข์มึงยากมึงลำบากลำบนกูเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมึงศาสนานั่นศาสนานี่มึงประเทศนั่นมึงประเทศนี่ของกูของมึงแย่งนั่นแหละคือการยื้อแย่งแข่งขันทรัพย์สมบัติของโลกไว้เป็นของตนผู้ใดเอาไว้ได้มากก็ว่าเจ้าของสิใหญ่คับโลก อยากยิ่งใหญ่นั่นล่ะโตยิ่งโตใหญ่นี่ล่ะที่มันเฮ็ดให้ โลกต้องเดือดร้อนวุ่นวายอยู่ก็คือยึดเอาโลกมาเป็นของเจ้าของทั้งที่โลกเขาก็บ่ได้ให้เฮาดอก หันจะเอานั่นไหมจะหอบกอบโกยนั่นไหมเขาเรียกว่าว่าหอบฟางนั่นไหม แม้กระทั่งศาสนาก็ยังกอบยังโกยคิดวิธีปรุงแต่งสร้างนั่นสร้างนี่ขึ้นมาบ่แม่นหยังเด้ บ่แม่นว่าสิซอยมนุษย์ให้มนุษย์ ได้ไปสวรรค์ไปนิพพานจริงๆเด้ แต่เป็นกลลวง เขาเรียกว่าเล่นกล เล่นกลหลอกมนุษย์ให้มนุษย์นั้นหลง เชื่อตามปิดหูปิดตาเพื่อหยังเพื่อที่ตนจะได้ทรัพย์สมบัติของโลกมาเป็นของตน ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ นั่นแหละจึงเป็นเรื่องของโลกที่จะจองกรรมจองเวรกัน เมื่อสะสมสมบัติไว้หลายๆผู้ใดมีสมบัติหลายผู้นั้นก็จะได้รับโทษ ซึ่งก็จะถูกการปล้นจี้ลักขโมยถูกการฆ่าลันฟันแทงเขาจะแย่งเขาจะปล้นเอาทรัพย์เขาก็ฆ่าทิ่มนั่นแม่จ้ะนั่นน่ะมันก็เลยต่อสู้กันอยู่จังซี่ล่ะเพราะฉะนั้น ความศิวิไลซ์สิบ่เกิดขึ้นเลยแม้นว่าเฮาสิรวยปานใดสิสร้างพระพุทธรูปใหญ่ปานใดสร้างวัดใหญ่ปานใดเจดีย์งามปานใดก็สร้าง อันนั้นล่ะคือความหายนะ เพราะว่าสมบัติของโลกมันจะหมดไปจากการก่อสร้างเนื่องจากว่าผลาญสมบัติเผาผลาญสมบัติและสมบัตินั้นมันจะไปตกกองอยู่กับกลุ่มของบุคคล ฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายหนึ่งก็จะเป็นฝ่ายเสียฝ่ายหนึ่งก็จะเป็นฝ่ายได้ มันก็เลยมีได้มีเสียก็เลยเป็นเรื่องของโลกดังนั้น มันก็เลยต้องได้รับโทษอยู่มีโทษอยู่ นะบ่แม่นทางที่ว่าจะได้ไปสวรรค์นิพพาน เป็นเรื่องที่ต้องต่อสู้รบราฆ่ารันฟันแทงกันคิดว่าถ้าเจ้าของได้มีเงินหลายๆหลายๆหาวิธีการให้เจ้าของรวยหลายๆหลายๆโดยใช้วิธีต่างๆเล่นกลต่างๆหลอกลวงชาวบ้านหลอกลวงมนุษย์ทั้งหลายมาจั่งซี้มันก็บ่พ้นกรรมนั่นล่ะเมื่อบ่พ้นกรรมแล้วนั่นมันก็ต้องได้ลบกัน มันก็มีบวกมันก็มีลบมันก็เลยต้องลบกันนี่หมายถึงว่ากูสิลบเอาผู้อื่นถิ่มให้เหลือแต่กูนั่นแหม กูสิฆ่ามึงถิ่มให้เหลือแต่กูนี่แหมการลบกันการลบล้าฆ่าลั่นฟันแทงกันคือเป็นการทำลายผู้อื่นให้เจ้าของนี่ได้อยู่ดีกินดีมีสุขได้ยิ่งใหญ่โด่งเด่นดังจากใหญ่คับโลกอยากกินโลกอยากกินแม้กระทั่งจักรวาลโมมเอาโมมเอาโมมเอานั่นแม่จ้ะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นลักษณะเช่นนี้แล้วเราจะมาถามหาความเจริญรุ่งเรืองศรีวิไลบ่ได้เด้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการบรรลัย กอบโกยมาเขามาเขามาเขามันก็ลบกันเห็นบ่มันก็บรรลัยแล้วบรรลัยอีกบรรลัยแล้วบรรลัยอีก มันเป็นการผลาญสมบัติเล่นถิ่มซื่อๆบ่เกิดประโยชน์ แม้กระทั่งศาสนาก็บ่เกิดประโยชน์เห็นบ่สร้างมางามปานใด ก็หนีบ่พ้นระเบิด หนีบ่พ้นค้อนทุบสมัยก่อนใส่ค้อนทุบสมัยนี้ใส่ระเบิดหนักขึ้นหนักขึ้นใส่ปืนใส่ ปรมาณูบัดนี้เรียบร้อยแม่นสิสร้างมางามปานใดทุ่มเทเงินทองไปมหาศาลสิว่าศักดิ์สิทธิ์เด่นดังขลัง แล้วขลังอีกขลังนักขลังหนากะสร้าง เจอปรมาณูเขาก็เรียบร้อยเป็นหยังจึงเจอปรมาณูเพราะว่าแข่งขันกันใหญ่นั่นแหละโตใหญ่นั่นแหละจ้ะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นในเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้นั่นแสดงให้เฮารู้ว่า ศาสนาก็เพียงแค่ว่า เป็นสิ่งที่นำมาใส่ในการ เรียกทรัพย์เรียกสมบัติเข้าไปบำรุงอีกหน่วยหนึ่งเท่านั้น บ่แม่นเรื่องของศาสนาที่แท้จริง บ่สามารถจะเฮ็ดให้โลกสงบได้บ่สามารถเฮ็ดให้ประเทศใดประเทศหนึ่งประเทศของเจ้าของสงบร่มเย็นได้ เพราะว่ามันบ่แม่นความเมตตา มันมีแต่หอบแต่กอบแต่โกยกูสิเอากูสิโกงกูสิหลอกกูสิลวงกูสิต้มกูสิตนโดยใส่ผีใส่วิญญาณใส่พิธีกรรมนั่นพิธีกรรมนี่เฮ็ดให้มันคือเฮ็ดให้มันเด่นให้มันดังให้มันขลังให้คนหลงเชื่อเขาตามปิดหูปิดตามวลมนุษย์ไว้ เพื่อที่จะเรียกทรัพย์เรียกสมบัติเรียกลาภเรียกยศให้เจ้าของยิ่งใหญ่ครับโลก ซึ่งจริงๆแล้วในเรื่องความยิ่งใหญ่ของมนุษย์นั้น ที่โลกเขายอมรับที่โลกเขายอมแพ้ ที่โลกเขาสิปลดสิปล่อยเฮาได้ ออกจากภัยพิบัติออกจากความทุกข์ความเดือดร้อนนั่นความยิ่งใหญ่ที่สุดที่โลกเขายอมรับนั่นก็คือการที่เฮาบ่ไปยึดโลกเขาเฮาบ่เอาเขานั่นแหม เฮาบ่เอาเฮามีแต่ปลงเฮาสิวางเขาเพื่อเฮาสิหนีเฮาสิพากันหนีจากโลก ถ้าเฮาปลงเฮาวางเขาได้นั้นโลกเขาสิเสียใจ เหมือนกับผู้ที่มีกิเลสหลายนี่เฮาบ่ไปยึดบ่ไปถือ ของเขาธุรกิจของเขาเฮาบ่สนับสนุนธุรกิจของเขาเฮาบ่สร้างเฮาบ่แปลงสิ่งที่บ่เป็นประโยชน์สิ่งที่มันสิหนักโลกอีกต่อไปสิ่งที่เป็นทรัพยากรทำลายทรัพยากรของโลกนี่เฮาบ่ทำอีกแล้วนั่น มนุษย์เฮาก็เป็นตัวโลกผู้ที่เขาเป็นโลกแท้ๆล้วนๆนี่เขาสิบ่พอใจเขาสิเสียอกเขาสิเสียใจเขาสิโกรธเขาสิเคืองมาก แต่ถ้าหากว่า เฮายึดกับเขาเขาจะพอใจเขาสิดีใจเขาสิภูมิใจหลาย นั่นคือเฮาสิเป็นทุกข์ต่อไปถ้าเฮาวางได้นั่นเขาสิเสียใจแต่เขาก็ทำอีหยังเฮาบ่ได้ดอกยิ่งเฮาวางได้เท่าใด เฮาปลงเฮาวางมีครูบาอาจารย์พาเฮาปลงเฮาวางได้นั่น โลกเขาก็ย่อมสิ จะวางเฮาคือกันเพราะว่าเฮาไปยึดเขาเขาบ่ได้ยึดเฮาเด้ แต่ก่อนเฮาสิวางเขาได้นั่นเขาก็ต้องทดสอบเฮาคักเฮาแน่ทดสอบว่ามึงสิวางกูอีหลีติ มึงแน่ใจติว่ามึงสิวางกูดะเฮ้อ เขาจะทดสอบเฮาบักบ่มีแนวคือ ว่าเฮาสิวางโลกได้อีหลีติเพราะโลกนั่นน่ะ เขาบ่อยากให้เฮาวาง เขาบ่อยากให้เฮาหลุดโลกเขาบ่อยากให้เฮาพ้นโทษพ้นทุกข์เขาบ่อยากให้เฮาพ้นจากการเป็นขี้ข้าทาสบริวารของโลกนั่นเองนะเพราะนั้นผู้สิพาเฮาวางได้ครูบาอาจารย์เพิ่นก็จึงต้องต่อสู้อย่างมากมายมหาศาล ให้คำนึงให้คิดถึง ความวิริยะอุตสาหะของเพิ่นที่เพิ่นพยายามสิพาเฮาหลุดโลกพ้นโลกหนีจากความทุกข์ความเดือดร้อนไร้นั่น เพิ่นทุกข์ยากเพิ่นลำบาก แสนเข็ญส่ำใด ให้เฮาคำนึงถึงตรงนี้ ให้เฮาเคารพนับถือศรัทธาในเพิ่นที่เพิ่นลดเพิ่นละเพิ่นปล่อยเพิ่นวางสมบัติของโลกตรงนี้ได้นั่นล่ะผู้เพิ่นถือธรรมะของพระพุทธเจ้าได้เพิ่นจึงเรียกว่าเอาอวตารมาเกิดเป็นพระศรีอริยเมตไตรเพื่อว่าจะพาเฮาทั้งหลายหนีโลกหนีจากความโลภความโกรธความหลงได้ แล้วเฮาจึงจะพ้นโทษพ้นทุกข์ได้เฮาก็หนีอยู่ในโลกเขานี่แหละแต่เฮาหนีทางจิตหนีทางใจเฮาบ่ยึดเอาสมบัติของเขาว่ามาเป็นของกูของกูของกูเมื่อเฮามีสมบัติบาดนี้เฮาจึงได้ ใช้อุบายสมบัติต่างๆที่เกิดขึ้นจากพระธรรมเนี่ยพระธรรมจะเกิดจากแรงศรัทธาเด้เมื่อแรงศรัทธาเกิดขึ้นสิพาคนหนีโลกเนี่ย โลกทั้งหลายก็จะปั่นป่วนได้บาดนี้มันจะปั่นป่วนวืบวาบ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 วืบวาเกิดโกลาหลวุ่นวายเพราะว่าอย่างเขาบ่อยากให้จิตวิญญาณนั้นหนีโลก เขาย่านโลกนี่ บ่อุดมสมบูรณ์เขาย่านเขาบ่อุดมสมบูรณ์เขาย่านเขาบ่มีข้าทาสบริวาร นั่นแหละมันจึงเกิดภัยพิบัติต่างๆขึ้น เพราะฉะนั้นในช่วงก่อนที่มวลมนุษย์ทั้งหลายจะได้หันมาหาศีลหาธรรมเนี่ยมันจึงได้มีภัยพิบัติเกิดขึ้นหลายเฮาจึงต้องพยายามอดทนเด้ออดทนแล้วดูแลเจ้าของให้มันดีเฮาจึงจะรอดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆบ่ว่าจะหยังกะสร้างเฮาก็ฮู้อยู่แล้วนั่นแหละล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่น่ากลัว เฮาจึงสิวางโลกได้เฮาย้านโลกเฮาเบื่อโลกเฮาแหนงนายโลกเฮา เฮาบ่ชอบโลกเฮาเกลียดโลกแล้วเฮาอยากหนีโลกเหมือนเฮาเกลียดคนที่เฮาว่าเฮาฮักอะเฮาซังมันละซังมันแล้วซังมันแล้วอยากหนีนั่นแหละ เฮารู้แล้วนั่นเฮารู้บ่แม่นว่าเฮาจะเอาความรู้นี่มาอ่านมาเว้าให้คนฟังซื่อๆแล้วหาลาภเข้าเจ้าของอีกมันก็บ่แม่นมันก็บ่จบเฮารู้แล้วให้เฮาวางเฮาปลงเฮาวางเฮารู้จักวางรู้จักยึดรู้จักถือเฮาสิยึดหยังเฮาสิถือหยังเฮายึดธรรมะของพระพุทธเจ้านั่นก็คือเรื่องของการปลงการวางนั่นล่ะเฮามาวางกับธรรมะของพระพุทธเจ้านั่นล่ะ แล้วบัดนี้ผลตัวนี้นี่จึงเป็นกลไกที่เฮาจะเอาไปแก้กลไกของโลกเพื่อให้ชาวโลกได้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยเอากลไกตัวนี้กลไกที่มวลมนุษย์ทั้งหลายวางกับธรรมะของพระพุทธเจ้านี่ไปแก้กลไกของโลกที่เขาเอามาเปลี่ยนกลมาผูกมามัดเฮาไว้ให้เฮาหลงโลกให้เฮาติดโลกให้เฮาทุกข์เฮาทรมานอยู่ในโลก